สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน ขอต้อนรับสู่ห้องเรียนครูหยงนะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้หน่วยหินดินทรายกันนะคะเด็กๆ หน่วย หิน ดิน ทราย พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปเริ่มเรียนรู้กันเลยค่ะ เรามาทำความรู้จักกับหินกันก่อนนะคะ หินเป็นของแข็งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ซึ่งเป็นสารผสมที่เกิดจากการเกาะตัวกันแน่นของแร่ตั้งแต่หนึ่งชนิดขึ้นไป นักเรียนรู้จักก้อนหินไหมคะ ก้อนหินมีทั้งประโยชน์มีทั้งโทษนะคะ ประโยชน์ก็คือใช้สร้างบ้านเรือน แต่ที่มีโทษก็เพราะว่าถ้านักเรียนนำไปขว้างปาคนอื่นก็จะทำให้คนอื่นบาดเจ็บได้นะคะ หินมีสามชนิดนะคะ ชนิดแรก ชนิดที่หนึ่งนะคะ คือหินอัคนีค่ะ หินอัคนีเกิดจากภูเขาไฟนะคะ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าแมกมาหรือลาวาไงคะเด็กๆ ต่อไปหินชนิดที่สอง เขาเรียกว่าหินตะกอนค่ะ หินตะกอนเกิดจากการทับถมของซากสัตว์และซากหินเล็กๆมารวมกันนะคะ ประโยชน์ของหินตะกอนคือสามารถบดและนำมาก่อสร้างตึกบ้านช่องได้นะคะ หินที่สามเรียกว่าหินแปรค่ะ หินแปรเป็นที่รู้จักกันในหินที่ใช้ก่อสร้างบ้านและทำเฟอร์นิเจอร์นะคะ นักเรียนเคยเห็นหินแปรไหมคะ หินแปรที่อยู่ใกล้ตัวเราที่ดูอย่างง่ายๆเลยคือ โต๊ะไม้หินอ่อนไงคะเด็กๆ เรามาทำความรู้จักดินกันนะคะ ดินเกิดจากการผุพังสลายตัวของหินและแร่ตลอดจนการสลายตัวของซากพืชและซากสัตว์ โดยดินจะเป็นฝุ่นเล็กๆปกคลุมบนพื้นโลกนะคะ ดินมีประโยชน์มากเลยนะคะเด็กๆ เพราะจะช่วยทำให้ต้นไม้เจริญเติบโต รวมถึงเป็นแหล่งน้ำและแหล่งอาหารของสิ่งมีชีวิตอื่นๆด้วยค่ะ ดินมีอยู่สามชนิดนะคะเด็กๆ ชนิดที่หนึ่งคือดินร่วนนะคะ ดินร่วนมีประโยชน์มากเลยนะคะ เพราะปลูกพืชพันธุ์อะไรก็เจริญเติบโตได้ดีนะคะ อันดับที่สองคือดินทรายค่ะเด็กๆ ดินทรายเนี่ย เราจะเห็นบ่อยๆตรงไหนนะคะ แถวชายทะเลใช่ไหมคะ ถูกต้องเลยค่ะ อันดับที่สามคือดินเหนียวนะคะ นักเรียนเคยเล่นหรือเปล่าคะ ดินเหนียว ดินเหนียวนี่ถ้ามันติดรองเท้าเรานี่ก็จะล้างออกยากมากเลยนะคะ ประโยชน์ของดินเหนียวคือเราสามารถนำมาปั้นเป็นเครื่องใช้ต่างๆ เป็นเครื่องปั้นดินเผาแจกันหรือชามก็ได้นะคะเด็กๆ ต่อมาเรามารู้จักทรายกันนะคะ ทรายที่แท้จริงแล้วทรายเคยเป็นหินมาก่อน นั้นก็เกิดจากการผุพังสึกกร่อนตามธรรมชาติของหิน เมื่อเกิดการผุพังถูกกัดกร่อนและถูกพัดพาไปเรื่อยๆ จึงทำให้หินนั้นมีขนาดเล็กลงมากๆ จนเรียกว่าทรายไงคะเด็กๆ ทรายมีหลายแบบนะคะ แบบที่หนึ่งคือทรายแม่น้ำ ทรายแม่น้ำก็เกิดจาก แม่น้ำไงคะเด็กๆ เราสามารถนำทราย ไปทำการก่อสร้างได้นะคะ อันดับที่สองคือทรายหยาบ ทรายหยาบเราสามารถมาผสมปูน แล้วเอาไปทำก่อสร้างบ้านเรือนได้นะคะเด็กๆ อันดับที่สามคือทรายละเอียด ทรายละเอียดนี่เด็กๆต้องเคยเล่นแน่เลย ไม่ว่าเด็กๆจะไปชายทะเล หรือว่าคุณครูมีกระบะทรายให้เล่น มันจะเล่นง่าย นุ่มมือไม่มีก้อนหินปะปนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เราได้รู้จักหิน ดิน และทรายกันไปแล้ว นักเรียนลองไปดูหน้าบ้านของนักเรียนซิว่า บ้านนักเรียนมีหิน มีดิน หรือมีทรายแบบไหน ลองถ่ายคลิปวิดีโอมาให้คุณครูหยงดูบ้างนะคะ คุณครูหยงอยากรู้ว่าหน้าบ้านของนักเรียน เป็นหิน ดิน หรือทรายคะ สนุกไหมคะเด็กๆ สัปดาห์นี้ คุณครูหยงมีเรื่องมาให้นักเรียนได้เรียนรู้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ในห้องเรียนครูหยงนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ